ทุกวันนี้ก็เพลิดเพลินในดีในชั่วนะในสุขในทุกข์เนี่ย เหมือนลอยอยู่น้ำอ่ะเมื่อไรจะจมนะ ลอยคออย่างนี้ ความคิดนี่แหละ พาไปเนี่ย นะ เขาเรียกสังขาร หลงสังขารหลงความคิดนี่นะ หรือจิตตสังขาร หลักการของการดูจิตก็ดูความคิดเนี่ยชัดเจนที่สุด ให้รู้ทันมันนะ แต่เราไปเป็นผู้คิดเขาไปเป็นผู้คิด นะเราไม่ได้เป็นผู้ดู ที่จริงเนี่ยเราเนี่ยมานั่งดูผู้รู้กับผู้ถูกรู้ เห็นไหม มันก็จะแยกกันนะการแยกธาตุแยกขันธ์ที่แท้จริงก็แยก แต่ต้องมีฐาน ฐานของผู้รู้ไง ฐานของสติฐานของจิต ฐานก็คือมีสติแนบอยู่กับลม อยู่กับลมหายใจเพราะยิ่งดูลมเนี่ยความคิดก็จะผุดขึ้นปนเปไปอยู่กับลมนั่นแหละ นะ มันจะคิดดีคิดชั่วแล้วก็ อยู่ดูลมอย่างเงี้ยก็เห็นมันอยู่ผุดขึ้นผุดขึ้นอย่างเงี้ยนะ เราก็จะเห็นว่ามันคิดอะทีเนี้ย เราห้ามมันไม่ได้ไม่ใช่เข้าไปคิดเพื่อหยุดคิดนะ เห็นความคิดอะไม่ใช่ว่าจะไปบังคับมันแค่เห็น นะ ฐานของเราไม่แน่นเราก็จะเข้าไปเป็นผู้คิดอีกเห็นไหมมันจะลากไปอีกอย่างเงี้ย เนี่ยแค่นี้หลักการของการภาวนา นะคือพัฒนาสตินะ แต่มันตั้งมั่นตั้งมั่นฐานมีฐานตั้งมั่นแน่นหนามั่นคงอะไรไม่ให้มันไหลเข้าไปในสังขาร นะคือความคิดปรุงแต่ง นะ <coughs> แค่นี้ นะ ไม่ต้องไปเป็นอะไรหรอกไม่ต้องเป็นพระโสดาบันอะไรพระอะไรหรอกนะ เป็นผู้รู้ การเห็นความเกิดดับของความคิดของสังขารนี่แหละ ยิ่งมึงเห็นไวเท่าไหร่นะแล้วภพชาติมึงก็จะสั้นลง ไม่ได้เห็นอย่างอื่นหรอก ยิ่งดับไวเท่าไหร่นั้นแหละภพชาติมันจะสั้นลง เพราะภพชาติที่แท้จริงก็คือความปรุงแต่งเนี่ยความคิดเนี่ย วัฏฏะสงสารก็ มึงจะภาวนาเก่งขนาดไหนถ้ามึงไม่มีสติมึงก็ยังห่างไกลนะ สติตัวนี้มีต้องตั้งอยู่ใน วิหารธรรมวิหารคือที่อยู่มีที่อยู่คือมีฐานกรรมฐานนี่ไม่ถึงฐานของจิตนะ ฐานของสตินะ แล้วพัฒนาสติให้มันมีกำลังรวดเร็ว จนตั้งมั่นนั่นแหละเขาเรียกสมาธิ นะ ตั้งมั่น เป็นผู้มั่นคงแล้วสติมั่นคงแล้ว ไม่ไหลตามสัญญาอารมณ์แล้วทีนี้ ก็จะเห็นโทษของสัญญาของ สังขาร เพราะมันไม่เที่ยงมันเกิดอยู่ตลอดเห็นไหม นั่นแหละคือเห็นรู้ตัวรู้จิตรู้ใจรู้ตัวเอง ไม่ได้ไปรู้อะไรหรอก ไอ้ฟังก์ชันต่างหากมันก็ธรรมดาไอ้ตรงนั้นไม่ต้องไปสนใจหรอกมันเป็นฟังก์ชันเป็นของเล่น และไอ้ความผิดพลาดของตัวเอง ในอดีตนะ สลัดมันออกให้หมดให้มันอยู่ปัจจุบันให้ได้ก็ขึ้นอยู่กับลมหายใจ ตัวสัญญาเนี่ยตัวโง่ที่มาทำร้ายตัวเราอยู่นั่นก็เรียกกรรม กรรมที่แท้จริงคือสัญญานะมารที่มีฤทธิ์ก็คือความคิดของเราเอง ถ้ามึงเห็นความคิดนะ รู้สึกตัวอยู่บ่อยๆตัวมึงก็จะหายไปเรื่อยๆ ฮะเพราะมึงไม่เกิดไง ไม่เกิดพอมึงคิดเมื่อไหร่ มึงเข้าไปปรุงปุ๊บมึงก็เกิดเมื่อนั้นแหละนั่นแหละจะเห็นการเกิดนั่นแหละระบบปฏิจจสมุปบาท การปรุงกับการคิดนี่ นะคนละจะอันกันนะคนละเรื่อง มันคิดอ่ะ แต่ถ้าเราไม่เข้าไปคิดเนี่ยมันไม่ปรุง ยิ่งดูเข้าไปเท่าไหร่นะ กระทบรุนแรงมาก อารมณ์จะ นิดเดียวนี่ จะเป็นร้อยเท่าของปกติ เพราะเราจะเห็นธาตุของอารมณ์ คนปกติเขาจะไม่เห็นหรอกว่าอารมณ์มันร้อนมันน่ากลัวขนาดไหน แต่นักภาวนาเข้าไปสู่ตรงนี้แล้ว นะ แค่กระทบนิดเดียวเนี่ยโอ้โหเหมือนหัวใจมันจะกระดอนออกเลย บึ๊บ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  นะขาเนี่ยโอ้โหไม่มีแรงเลย <laughs> ฮะ พอหลวงตาเนี่ยโอ้ยตอนเป็นแล้วเนาะ นะ ทำไมเป็นอย่างนี้ นะ ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาไม่เหมือนคนธรรมดาเลย แค่คิดนิดเดียวคิดไม่ดีเนี่ยโอ้จะเป็นลมเลยจะสลบเลยอย่างเงี้ย นะ เป็นอย่างนั้นจริงๆนั่นแหละเขาเรียกเป็นอธิศีลแล้วคือจะตรวจสอบตัวเองตรวจสอบอารมณ์ตัวเองเอง ไม่ต้องให้ใครมาตรวจสอบหรอกมันจะตรวจสอบของมันเองถ้าสติมีกำลังละ มันจะรู้คิดดีมันก็รู้คิดชั่วมันก็รู้ นั่นแหละเขาเรียกอธิศีลอธิจิต เริ่มเข้าสู่กระแส การรู้เท่าทันจิตแต่สังขารเนี่ยรู้เท่าทันความคิดเนี่ยถึงเยี่ยมมากเลย การคิดเนี่ยเป็นอวิชชาการปรุง นะถ้ามันคิดเนี่ยนะเห็นคิดเนี่ยเห็นความคิดเนี่ยเป็นวิชา แต่การเข้าไปคิดเนี่ยเป็นอวิชชา มันคิดอ่ะมันจะคิดดีคิดชั่วมันก็ไม่บาปหรอกถ้ามึงไม่ปรุงต่อมึงไปปรุงต่อมันก็จะสร้าง ทุกข์ให้ตัวเองกังวลไปสารพัดกลัวไปสารพัดอะไรทีนี้ เพราะฉะนั้นอยากพ้นทุกข์ต้องรู้ทันความคิดนะ เจริญสติ พุทธะก็จะเด่นขึ้นมาสติมีกำลังก็พุทธะก็มีกำลังก็สตินี่แหละคือพุทธะ ตัวรู้รู้ซื่อๆเนี่ยรู้เฉยๆรู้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 เนี่ยไม่ต้องไป รู้ดีรู้ชั่วหรอกรู้แต่ว่ามันดีมันชั่วเห็นไหมมันคิดเนี่ย มันคิดดีก็รู้ว่ากูไม่ดีกับมึง มันอย่ามาหลอกเห็นไหมทิ้งไม่แต่ดีเห็นไหม มึงคิดชั่วก็ทิ้งอ่ะเห็นไหม ไม่ดีไม่ชั่วก็พ้นออกจากดีจากชั่วเห็นไหม นั่นแหละคือการพ้นออกจากดีจากชั่วจากบุญจากบาปจากทุกข์จากสุข พ้นออกจากโลกโลกก็คืออารมณ์นี่เอง พ้นออกจากกิเลสนั่นแหละ คำว่าอรหันตะก็คือเป็นผู้ห่างจากอารมณ์ของโลกอรหันโลเก อรหันตะ ผู้ไม่มีอารมณ์ผู้พ้นออกจากโลกก็พ้นออกจากอารมณ์ พ้นออกจากอารมณ์ดีอารมณ์ชั่วนี่แหละพ้นออกจากสุขกับทุกข์นี่แหละ ก็เป็นผู้สงบ ผู้ทรงธรรมคือผู้ทรงความสงบ เข้าใจไหม พุทธะมีอยู่กับทุกคนแต่พวกเราไม่เจริญขึ้น นั่นแหละถ้าถึงว่าธรรมะมันอยู่กับทุกคน ที่เป็นมนุษย์เกิดมา
ก็เจริญแต่ทางอกุศล
ใช่ความคิดนี่มันหยุดได้หยุดจากได้จากสมาธินะ พอเข้าไปถึงฌานมันก็หยุดหมดแหละ อย่าว่าแต่ความคิดเลยแม้แต่กายก็ไม่มี นี่คือว่างจากสมาธิว่างจากความคิดนี่แหละ ว่างจากวิปัสสนาก็คือเห็นมันอยู่เนี่ย เห็นจนมันคิดไม่ได้อ่ะ ไม่ปรุงอ่ะ นี่ว่างจากวิปัสสนาจิตจิตว่างในวิปัสสนา ว่างจากความคิดเนี่ย ว่างแบบธรรมชาติก็มีแต่ว่างชั่วคราว แต่คนไม่รู้สึกว่ามันว่างไม่รู้สึกตัว ถ้ามันไม่ว่างเนี่ยมันเป็นบ้าหมดแล้วเป็นประสาทตายหมดแล้ว จำไว้ ทีนี้เราเจริญขึ้นมาสิ เจริญความว่างให้มันต่อเนื่อง ให้มันว่างเป็นแบบถาวรนั่นแหละคือพระอรหันต์ นะนั่นแหละนิพพาน นะ ว่างจากตัวตนน่ะ ตอนนั้น การเข้าสมาธิมันก็ว่างจากตัวตนชั่วคราว เข้าไปลึกๆการดูความคิดก็ว่างจากตัวตนคือเราก็ไม่ไปปรุง คือว่างเกิดจากวิปัสสนา ว่างแบบธรรมชาติมันก็มีนะแต่ว่ามันว่างนิดเดียว มันเลยพักนิดเดียว นะ เข้าใจไหม แต่ว่างแบบ ถาวรก็คือพระอรหันต์นั่นแหละเข้าใจไหม ก็สุญญตาจากตัวตนไม่มีตัวตนเนี่ย ว่างจากการไม่เกิดเป็นตัวเป็นตน เป็นผู้ไม่สุขไม่ทุกข์ เป็นผู้ไม่ดีไม่ชั่ว นะ เป็นผู้ไม่มีบุญมีบาป ฮะ แค่นี้ นะ การภาวนานี่นะ ภาวนาใหม่ๆเนี่ย มันก็คำเป้าผิดถูกไป นะ แต่ว่าตอนนี้ หลวงตาไม่ให้ไปวกวน ขอให้ฝึกสติในลมหายใจ ไม่ต้องไปนั่นแหละไม่ต้องไปนั่นเลยฟังพระพุทธเจ้าคนเดียวนะอานาปานสติเนี่ยใส่เลย ไม่วกวนเลย เพราะสิ่งที่มีค่าที่สุดก็คือลมหายใจนะ มึงจะตายก็เพราะไม่มีลมนี่แหละ เพราะมึงฝึกลมเก่งเนี่ยมึงจะปล่อยได้เวลามันจะตายเนี่ยมันก็จะเห็นหมด เห็นลม ลมจะขาดยังไงลมจะเป็นยังไงเห็นไม่ได้เปรียบไหม เพราะฉะนั้นมึงจะได้ใช้ด้วยตอนเนี้ย ตอนมึงจะตาย มีประโยชน์มีคุณค่ามาก ตอนจะตายเนี่ยมึงไม่อยากรวยหรอกมึงอยากหาย จำไว้มึงลองป่วยดูสิ เงินทองเนี่ยเอามากองต่อหน้ามึงก็ไม่สนหรอกตอนนั้นข้าวมึงยังกินไม่ได้ตอนมึงป่วย แต่มึงอยากอย่างเดียวคืออยากหายมึงเชื่อไหม มันไม่มีความหมายหรอกทีนี้ แต่อานาปานสตินี้มึงจะได้ใช้ มึงจะเห็นค่า เพราะยังไงมันก็ต้องตาย นั่งอยู่นี่ตายหมดคนฟังอยู่บ้านก็ตายทุกคน นะ เพราะว่าการเกิดมาเนี่ยต้องตาย อุปมาเหมือนคนตกต้นไม้ตาบอดตกต้นไม้ นะ เมื่อเราจะถึงดินตุ๊บ <laughs> นั่นแหละความตาย นะ นี่แหละมึงจะได้ใช้ก็ตรงนั้นแหละ นะ